สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวได้มื้อนี้ ฝนตก หลังจากขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเมื่อวานนี่หั้นนะ ก็รินมาเลย รินมาจนฮอดมื้อนี้ก็ยังบ่ทันเซาอยู่พี่น้อง บางคนเพิ่นก็ทักถามเข้ามาเนาะว่าอยู่ลาวฝนตกบ่ ก็ตกเด้อพี่น้อง แต่มันก็บ่ได้แฮงเนาะ พอแต่แบบว่ามันรินไปยากมายากหั้นแหละ ออกมามื้อเช้านี่ก็อีพ่อยังสิพาแมบขี้ตม ทางเปื้อนคักอีหลี เปื้อนกว่าตอนอันที่ถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย เพเบิดนะ ออกมาอยู่ไฮ่เมือนาเนาะมื้อนี้ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดอันนะ ข้าวต้มพัด ข้าวต้มพัด แม่นบ่แม่ ข้าวต้มพัดใส่มะกล้วย มะกล้วยนี่ก็ซื้อมาจักแต่มื้อเลย สักประมาณ 3 มื้อนี่ไป ก็เหลือส่ำนี้เนาะ เขากินเบิด สิมาเฮ็ดข้าวต้มพัดนี่แหละพี่น้อง คือตอนใด ตอนห่อข้าวหยังวะ ข้าวประดับดินบ่หรือข้าวสากนี่แหละ คือตอนนั้นแหละพี่น้อง ส่วนกล้วยเฮาก็เหลือแค่นี้ น้องกินเบิด ซื้อมาหวีหนึ่งเนาะ อยู่ตลาดหลัก 3 หวี 5,000 กีบพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเฮาก็นึ่งแล้วเนาะ ส่วนใบตองก็ไปตัดมาเรียบร้อยแล้ว ในสวนตัวเองนี่แหละพี่น้อง ลนไฟคักแน่ เพราะว่ามันบ่มีแดด แล้วก็มันบ่เหี่ยวอิหยังหั้นนะ บีบมันแบบเวลาเฮาพับแนวนี้มันสิแตกหั้นเด้ ก็เลยไปลนไฟเอา สีมันก็บ่อยากงามเลยเนาะ มันบ่แม่นสีเขียวคัก เพราะว่ามันหมาดไฟหั้นนะพี่น้อง แม่นบ่ เข้าใจอยู่บ่หมาด มันสิเป็นสีแนวนี้ ก็ถ้าข้าวสุกแล้วก็จั่งสิห่อเนาะ ก่อนสิไปห่อก็สิมาพานกล้วยไว้หั้นแหละพี่น้อง ใส่กล้วยแซ่บเด้ สิมาพานกล้วยไว้ อันมันเละว่าสิ มันแฮ่งแซ่บเลยพี่น้อง มันหวาน คือข้อยเฮ็ดตอนน่ะ ข้อยพานมันบ่คักเนาะ พานอันใดว่า พานแนว เอาไปให้สาวแมงปอกิน เพิ่นถามหาแต่โตมีใจมะกล้วย
อายเข้านี่นะ
ใส่กล้วยหลายผัดแซ่บหลายเนาะ มียังข้าวสุกเลย หั่น ข้าวก็สุกเลย
นึ่งข้าวมันบ่จังเฮ็ดมันเลย
มันจะสุก
ฮะ
พานเอาบ่ได้บางเลยนี่ หนาเติบพี่น้อง เบิ่งแล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดข้าวต้มโคม
ข้าวต้มพัด ไม่ใช่ข้าวต้มโคม มาจ้า หรือว่ามันใหญ่โพดบ่วะ ใส่กล้วยผัดไข่กว่าบ่ใส่เด้ ข้าวก็สุกแล้วพี่น้อง ข้าวใหม่ได้อันนี้ อีแม่ไปเปลี่ยนเอามื้อเช้านี่ กะทิกล่องละเท่าใดวะ 8,000 ผู้ได้น้อยๆ อันนี้
ขาดแล้ว
สิเอากะทิแล้วก็น้ำตาลลงเนาะ
โอ้
โอ้ย ใส่เลยได้อพี่น้องเอ้ย
สิกเหรอ
ท่วมท่วม
มัดบ่
ใส่หลายเจ้าก็สิจานเนาะ
มันยาวมันโต
ไปซื้อมาสองกล่อง ผู้ย่านมันบ่พอ
มีสองกล่อง
ย่านบ่พอ
ก็แค่
ใส่แม่น้ำตาล โอ้ หอมกะทิเอ้ย <laughs> ใส่หลายบ่ มาเบิ่งเด้อ
โอ้ย ใช่แล้วกะทิเบิ่ง มันยังเข้ากะสุกนะ
เฮ็ดเองก็ซีบ พอแล้ว ใส่หลายแท้ เป็นเบาหวานตาย
<laughs> จักสิใส่หลายใส่น้อย กะบ่เป็น
ใส่หลายกระดอก
ย่านอันมันหวานโพด ใส่อีกบ่กะทินี่ ความเข้มข้น กะทิสองกล่องเด้อพี่น้อง
ใบตองเอาไปใส่
ในส่วนนี้แหละ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ยันข้าวจาน หอมต้วยต้วย อันนี้ก็เสี้ยนหวดออก
อะไรหวด หวดคืออะไร
หวดก็คือมวย
มวยคือหยัง
ตอนนี้ก็เข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง งามเด้ ข้าวใหม่ ขาวจั๊วะ อันอีแม่ไปเปลี่ยนเอาอยู่เฮือนไกลเนาะ สุเพิ่นสี อยู่เฮือนจุมข่อยยังบ่ทันได้สี จะมาห่อแล้วนะจ๊ะ ณ ตอนเนี้ย มากล้วยลงก่อนบ่
ไปเลยพี่เราตัดตากไว้ก่อน
มันอยากแหลว กะทิใส่ซองกล่องพู้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจ่งไว้ก็มันกระเทินเนาะ ก็เลยใส่เบิดซะ ใบตองก็อยากแตกเนาะอันนี้ ห่อหนึ่ง ไปแล้วห่อหนึ่ง ใบตองนี่ก็บ่ได้ทาน้ำมันดอกพี่น้อง เพราะว่ากะทินี่ก็มันพอแล้วแหละ เหนียวเหนอะหนะ เข้มข้น เฮ็ดเป็นขนมมุกเลยเนาะ เออ เบิ่งเบิ่ง โอ้ย แม่ใบตองหั่นนะ
มันเป็นหยัง
มันแตก บ่ได้
ลมบ่มา ลมบ่ใบลำ
พี่น้อง ทำ มันบ่แดดเนาะ ใบตองมันเลยบ่หมาด เบิ่ง เฮาสิเฮ็ดเป็นขนมมกเลยก็ ตัวนี้อัน มันลนไฟได้พี่น้อง มันก็บ่อยากแตกปานใดเนาะ งามเลยพี่น้อง พอดีเป็นตาแพง ได้สี่ห่อ มา มาแม่ หวด เฮ็ดห่อใหญ่ๆ เลย จังสิได้แซ่บๆ ใส่กล้วยลงไป ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พอดีได้กระโตกหนึ่งเนาะ สิมาเก็บลงหวดไปนึ่งแล้วบัดนี้ ชึบชึบกะเฮ็ดแล้วก็บ่ได้หลายปานใดเด้ แค่หน่อยเดียวนึงเนาะ ข้าวจักถ้วยก็แม่
ไม่ได้มา
ฮะ ข้าวสองถ้วย เก็บใส่หวด เต็มหวดพี่น้อง กะบ่อยากเต็มปานใดเนาะ ก็พอดีได้ส่ำนี้ ข้าวเฮาสองถ้วย สองถ้วย อันสองถ้วยเฮ็ดเฮามาหาแหละ ก็ได้เท่านี้ แล้วก็สิเอาไปนึ่งเนาะบัดนี้ ก็พู้นแหละเด้อ ถ้าตอนสุกพู้นแหละ แซ่บๆ แซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่ากะทิเฮามันหลายเนาะมื้อนี้ กลมกล่อม ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง หอมกะทิ ฮ้อน
เอาออกใส่กระโตกที่มันถูก
หวาน มีกล้วยเนาะตัวนี้ แซ่บ มันฮ้อน ข้าวก็นุ่มๆ พี่น้อง มาบวกกับอันกะทิ หอมๆ กะทิ มัน กับบ่หวานแฮงเนาะ พอดีแซ่บ เพราะมาเด้อ ผู้ใดอยากอะ กำลังปรุงเลยเนี่ย พอดีเป็นควันเนาะ ฮ้อน ส่วนไผที่แบบว่าบ่มักหวานแฮงเนาะพี่น้อง กะกินตอนร้อนๆ เนาะ มันก็สิบ่หวานแฮง ถ้ามันเย็นมันก็สิหวาน หวานขึ้นอีกส่ำหนึ่ง กินตอนร้อนๆ นี่แซ่บ ฝนกะหยุดแล้วตอนนี้พี่น้อง ส่วนมื้อเช้า รินตั้งแต่มื้อวานนี่พู้น ตั้งแต่ขึ้นแต่เกี่ยวข้าว คือสิพอแฮงอยู่ดอก <laughs> ผู้เพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวหั้นก็ได้ กู้นำก็คือสิบ่ทันดอก คันมื้ออื่นแดดกะโอเคเนาะ บางเทื่อซุมข้อยก็สิเกี่ยวคือกัน เพราะว่ามันเหลืองแหละ บางเทื่อก็ถ้าฝนหยุดพู้นแหละ ก็บ่ฮู้ว่าที่เท่าใดเพิ่นสิหยุดเนาะ ก็ฟังเบิ่งแบบว่าคันแดดก็เกี่ยว บ่แดดก็เกี่ยว บางคนเพิ่นก็ถามว่าสาวหลงเกี่ยวแล้วบ่ แล้วแล้วบ่ ยังเด้อ ยังข้าวบ่สุก มื้ออื่นกะบางเทื่อก็เกี่ยวเนาะ หรือว่าอีก 2-3 มื้อพี่น้อง ส่วนขนมเฮาก็แซ่บเนาะมื้อนี้ แล้วก็จั่งสิแบ่งไปให้แมงปอเพิ่น โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่บ่ข้ามโฆษณา พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี